อืม ไม่มีนมมึง
โอ้ผู้หญิงโอ้
กันอ่ะ
อย่าแซวสิ
อิวอีดอก อุ้ยลืมผู้จัด ค่ะพูดถึงน้าก่อน
ครับ ครับผม
คือน้าอ้อยคือเป็นน้าจริงๆเลย
น้าอ้อยนี่เป็น น้องสาวคุณแม่ครับ
ค่ะ
ก็ที่จริงเจอน้าอ้อยมาตั้งแต่คือผมเกิดมาก็น้าอ้อยก็เลี้ยงผมมาด้วยนั่นแหละครับก็วิ่งเล่นกันมากับลูกสาวน้าอ้อยน้องเพลง
อืม เป็นน้าคนหนึ่งที่ผูกพันมากเหมือนกัน
ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเราสนิทกันมากเพราะว่าคุณแม่กับ น้าอ้อยเนี่ย ก็คือเป็นพี่น้องที่ต่อกันมาแล้วก็เวลาตอนเด็กก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
มีอย่างนั้นแล้วก็แต่ว่าพอโตมาก็ผมเริ่มทำงาน
ค่ะ
ก็ไม่ได้เจอกันห่างกันไปช่วงหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่จะเจอ
อืม
ลูกสาวน้องเพลงเนี่ยเจอบ่อยๆก็มีการแต่ว่าพอ ระยะ 3-4 เดือนนี้มาก็ ทราบมาว่าน้าอ้อยเนี่ยเป็น เริ่มมีอาการของโรคหัวใจที่จริงน้าอ้อยเป็นโรคหัวใจมานานแล้วนะฮะแล้วก็
ค่ะ อ่า
พอเป็นโรคหัวใจแล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยนะฮะ
อืมจากเพิ่ง3-4 เดือนที่ผ่านมาคือเขาเพิ่งทรุดลงไป
ก็เพิ่ง ล่าสุดเนี่ยไปถ่ายรายการ เสือสิงห์กระทิงซ่าตอนนั้นเสือสิงห์กระทิงแซบเนี่ยตอนนั้นก็เริ่ม ตอนนั้นป่วยแล้วนะฮะป่วยแล้วแต่ว่ายังอยากทำงานอยู่
อืม อืม
เราก็ที่จริงก็ลูก น้องๆ ก็ห้ามแล้วว่าไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวน้าเองเขาก็อยากทำงาน แล้วก็
อืม
เนี่ยครับก็เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณ เกือบเดือนนะฮะวิ่งเข้าวิ่งออกจนกระทั่ง
ค่ะ
เมื่อวาน
อืม
ถึงก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ทางลูกๆหลานๆแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยได้เข้าไปดูทุกวันเข้าไปดูเพราะว่า
อืม
ความดันชีพจรก็ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่คุณหมอก็บอกว่าให้ญาติมา
ค่ะ
ค่อยมาอยู่ข้างๆอะไร
คือเมื่อวานพี่ปั้นก็อยู่ด้วยวินาที
อืม
เมื่อวานผมเนี่ย
สุดท้าย
<laughs> ผมคือคุณแม่โทรมาตอนประมาณบ่ายสองบอกว่าน้าอาการไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยผมก็วิ่งไปแต่ว่าผมถึงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎพอดีแล้วคุณน้าก็เสียพอดีแต่ว่าทางคุณแม่แล้วก็
ค่ะ อืม
ลูกสาวลูกชายแล้วก็ตัวน้าโต้งสามีน้าอ้อยก็ ญาติๆก็อยู่กันครบ
อืม
นะครับแต่ตอนที่น้าอ้อยไป
อย่างช่วงที่ คุณน้าป่วยอะป้ามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณน้าหรือว่าให้กำลังใจอะไรไงบ้างไหมคะ
ตอนน้าอ้อยป่วยปั้นจันได้คุยโทรศัพท์กับน้าอ้อยนะฮะแต่ว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยน้าอ้อยก็เข้า
ค่ะ
ICU ไปแล้ว
อืม
นะฮะเข้าไป ICU ไปแล้วแล้วก็ ตอนนั้น ตามความเข้าใจก็คือน้ารับรู้แต่ไม่มีแรงที่จะโต้ตอบ
อืม
นะฮะก็ตอนนั้น ก็อาการก็อยู่ ICU แล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
อย่างการคุยโทร